สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรชยาบุญปัญญา เป็นนักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่สี่ จากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ จะมาพูดถึงการเคาะปอด เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ การเคาะปอดคืออะไร การทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนผ่านผนังทรวงอกลงไปถึงแขนงหลอดลม และจะมีลมที่กระทบผนังทรวงอกขณะเคาะ ทำให้เสมหะที่เกาะอยู่บริเวณทางเดินหายใจส่วนปลายค่อยๆเลื่อนหลุดออกมา ตามแขนงหลอดลมจากเล็กไปใหญ่ และเป็นการกระตุ้นให้ผู้ป่วยไอเพื่อระบายเสมหะออก เมื่อไหร่ที่ต้องขับเสมหะออกจากปอดและหลอดลม หนึ่ง ไอ มีเสมหะมาก หายใจมีเสียงดังครืดคราด สอง มีเสมหะคั่งค้างในหลอดลมและในปอด สาม เด็กที่ไม่สามารถระบายเสมหะออกได้ด้วยตนเอง หลักการในการขับเสมหะออกจากปอด หนึ่ง การจัดท่าเพื่อระบายเสมหะ เป็นวิธีการที่อาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก ทำให้เสมหะไหลออกจากหลอดลมเล็กสู่หลอดลมใหญ่ และถูกขับออกโดยกระตุ้นให้ผู้ป่วยไอ และบ้วนเสมหะออกมา สอง การเคาะใช้อุ้งมือไม่ควรใช้ฝ่ามือ โดยทำมือให้เป็นลักษณะคุ้ม นิ้วแต่ละนิ้วชิดกันที่เรียกว่า couple hand เคาะบริเวณทรวงอกส่วนที่ได้รับการจัดท่า ควรเคาะเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดการสั่นสะเทือน ไม่เบาและไม่แรงเกินไป สาม ใช้ผ้ารองบนส่วนที่จะเคาะ สี่ การเคาะแต่ละท่าควรใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที หรือ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยแปดสิบ ครั้งต่อนาที ข้อห้ามของการเคาะปอด ภาวะสัญญาณชีพไม่คงที่ ภาวะเลือดออกง่าย กระดูกซี่โครงหัก หรือมีภาวะมีความเสี่ยงกระดูกหักง่าย การอักเสบเฉียบพลันของระบบทางเดินหายใจ มีลมในช่องเยื่อหุ้มปอดที่ยังไม่ได้รับการระบาย มีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้น ริมฝีปากซีดคล้ำ ให้หยุดการเคาะปอดทันที ข้อแนะนำการเคาะปอด สามารถทำได้ทั้งในเด็กเล็กและเด็กโต ควรเคาะก่อนรับประทานอาหาร หรือหลังรับประทานอาหารอย่างน้อย สอง ชั่วโมง เพื่อป้องกันการสำลักและอาเจียน การห่อตัวเตรียมเคาะปอด วางผ้าลงกับพื้นราบ และวางเด็กลงบนผ้าให้ระดับบ่าอยู่ขอบผ้า จับแขนข้างใดข้างหนึ่งของเด็กให้แนบลำตัว ดึงชายผ้าคลุมไหล่และดึงผ่านลำตัวไปสอดไว้ใต้ลำตัวอีกข้างหนึ่ง จับแขนอีกข้างหนึ่งของเด็กให้แนบลำตัว และดึงชายผ้าที่เหลือให้คลุมผ่านลำตัวไปสอดไว้ทางด้านหลัง การเคาะปอดท่าที่หนึ่ง ท่านอนหงาย โดยจะใช้อุ้งมือไม่ควรใช้ฝ่ามือ โดยทำมือให้เป็นลักษณะคุ้ม นิ้วแต่ละนิ้วชิดกัน โดยจะเคาะบริเวณเหนือราวนมต่ำจากกระดูกไหปลาร้า หลีกเลี่ยงการเคาะบริเวณกระดูกหน้าอก โดยจะเคาะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที หรือ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยแปดสิบ ครั้งต่อนาที โดยจะเคาะเป็นจังหวะสม่ำเสมอเพื่อให้เกิดการสั่นสะเทือน โดยจะเคาะให้เป็นจังหวะไม่เบาและไม่แรงเกินไป ท่าที่สอง ท่านอนตะแคง โดยการเคาะจะทำมือลักษณะคุ้ม และจะเคาะบริเวณเหนือชายโครงด้านข้างต่ำจากรักแร้ลงมาเล็กน้อย ทำสลับกันทั้งท่านอนตะแคงซ้ายและตะแคงขวา ใช้เวลาเคาะประมาณ สามถึงห้า นาที หรือจนกระทั่งเด็กมีอาการไอ ท่าที่สาม ท่านอนคว่ำ โดยจะทำมือเป็นลักษณะคุ้ม เคาะปอดบริเวณเหนือชายโครงด้านข้างต่ำจากรักแร้ลงมาเล็กน้อย ระวังไม่ให้เคาะโดนบริเวณกระดูกสันหลังของเด็ก โดยจะเคาะประมาณ สามถึงห้า นาที โดยจะเคาะให้เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ขอขอบคุณแหล่งที่มา ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ